น้องลีน่าเนาะ
โอ้จากยากธรรมดาบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ที่เขาอยากของ
พี่น้องดีแต่เนาะบาดนี้
ท่าน
เอา
ประจำปีนี้นะ
บ้า
แล้วเดี๋ยวท่านกำนันจับว่าอะไรเราท่าน
อันโซฟาอยู่เงี้ยก็เอาไปทิมซะเด้อจ้า
รางวัลที่สามเนาะ
แต่
ต้องไปเงี้ยเลยพี่น้อง
พี่ดาราไปอยู่เต็นท์พี่อัพไม่อยู่ค่ะอยู่เต็นท์เจ้าของนี่แหละค่ะพี่ดาราอยู่นี่แหละค่ะ
นี่แล้วก็เปิดร่องหากันพี่น้อง
วันนี้ แม่ปอยจ้า
เปิดแอร์ร่องหากันแล้ว
พี่ดาราลงไลน์แล้วใช่ค่ะเขาลงไลน์แล้ว
ใส่เสียงแค่ที่น้อยไม่รู้ได้สิประกาศเนาะ
โอ้ยพี่น้องฮ้อนอีหลีได้มือเนี่ยฮ้อนครับ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่พิธีกรขอบคุณนะครับคุณหน่อยสกุลรัตน์ครับ
กับเขา มีตัวอย่างด้วย
เรียกพ่อนึกว่าอายุเท่ากันกับลูก
สรุปว่าน้องลีน่าอายุเท่าไหร่น้องเหรอ
17
17แล้วพ่อ
ต้องก่อนเกณฑ์
อ๋อ
ซอยทาง งานประจำปี
ครับ พี่ท็อปอยู่ฝั่งหนึ่ง
ส่วนเท่า
คลิปต้าหยองส่งไปแล้วเขาเห็นเขาคอมเมนต์ว่าอะไรเสร็จแล้วเขาจะเอาไปลงแล้วมั้งเมื่อเช้านี้ส่งไปให้พี่ทีมงานเขาแล้ว แต่พี่โบกับพี่แจนน่าจะได้อ่านไปพี่โบพี่แจนมองกล้องเลิกลักมากเลย
ไม่แต่ถ้าเราอ่านสคริปต์เราต้องทำตาหยีๆไว้
เอ
มันจะมองไม่เห็น
เนียนๆเหรออ๋อวิธีการใช่ไหม
ใช่
แต่ของพี่แจนแบบมองแบบสคริปต์อย่างเดียวแบบ ไม่ได้ต้องท่องใหม่ วันนี้ได้กินแล้วแม่ปอยครับเพราะวันมื้อนี้ลงครัวเฮ็ดกับข้าวถือใจอยู่มื้อนี้ได้กินอันกระดูกหมูต้มเส้นผักกาดแล้วครับมื้อนี้
รางวัลที่สอง
เหมือนเขารู้งานอร่อยมากเลยนะวันนี้แซ่บมากเลย
มอบหน้าที่ให้
ล่าสุดเป็นแม่ไปโซฟาแล้ว
เครื่องซักผ้า
แม่ของน้องอะไรนะที่
ท่านนายกแล้วท่านนายก
อยู่ค่าย
วันนี้ไม่ได้หยุ่ม
ลำยอง
ผู้เละก็จะว่าผู้เละ
น้องตัวน้อย
ใช่น้องที่ไปรับเชิญเราวันนั้นไงอยู่บ้านอะไรวะ
ทั่วกัน
อยู่บ้านอยู่นาโดนใช่ไหม
ที่ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่อยู่นั่นครับ
คือท่านนายก
อันยองครับสวัสดีแม่ลีด้วยนะครับ
เอาไป
แม่สุมาลีทั้งสองท่านเลยนะครับ
บ้านเฮาดอก
น่ารักมากเลย
อยากตัดผมมากเลย
คาเด้
ดัดทำไมอ่ะ
อ คนเศร้าฟังผู้ให้เศร้าก่อผู้ดีพี่น้องเอ้ย
ยาวแล้ว
บ้านแม่ก็ฮ้อนสารคามบ่มีฝนเลยอันบ่อยากได้ฝนดอกจ้าพี่น้องว่าแต่ลมเบาๆสบายๆก็เอาจ้า
วันนี้ไม่มีลมเลย
ใช่วันนี้แบบร้อนมาก
เอาซองไฟให้น้ำ
วันที่
เอา
8 เมษายนลูกมีถ่าย MV
รางวัล
ของใคร
ที่สองเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่อง
ที่อะไรไม่รู้ มาถ่ายอยู่พยัคฆ์นี่แหละจังหวัด
หาเพจหยองบ่เจอเลยเวลาน้องไม่บ่เจอ เพจน้องชื่ออะไรอ่ะ
มูแปด
เพจชื่ออะไรหนู
เพจใคร
เพจน้องอ่ะพ่อ
เด็กชาย
นีน่า
ไม่ของต้าหยองเนี่ยเขาบอกว่าหาเพจไม่เจอเวลาไลฟ์สด
มูแปด
ไม่ได้ไลฟ์ในเพจ
แพ้มู
หนูไลฟ์ในไหน
ไลฟ์ใน TikTok
โดยมากน้องจะไลฟ์ในตอนะครับ
ต่อไป นะครับ
แต่ว่ามีพ่อจะไลฟ์ในเพจ
รางวัลที่หนึ่ง
ลูกตามครับไม่เมืองเลยปีนี้หมดฤดูกาลแล้วครับ
จะไลฟ์สี่เครื่องเลย
นะครับมอบหน้าที่ให้
น้องลีน่าไปอยู่ประจำครับ
ศักดิ์รักการ
คิดฮอดหนาฮานแม่
สารวัตรป้องกัน
จะเริ่มลึกเดียว
สถานีตำรวจภูธร
น้องออกกับใครครับ
ออกกับพี่บุตร
สวัสดีครับแม่พันจีครับฮาว่าสวัสดีครับ
ไอ้น้อง
ออกฉากลำเหรอพ่อ
พี่น้อง
ใช่ กับพี่บุตร
แต่ไซส์เดียวกันอยู่น่าจะได้อยู่แต่ยืมชุดพี่ฟิล์มก่อนแต่จะไซส์เดียวกัน น่ารักจังขอบคุณครับแม่เป็นครับ
บ่เดิน พี่น้องเอ้ยเนาะครับเนาะ
เป็นแรงเศร้าว่าพี่แม็กเป็นเมียเจ้า
สุขใจมามวนแต่ว่า ประเพณี รถใหญ่สี ปาน
No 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 no
วันสุดท้ายมีการจับรางวัล
ว่าเก น้อยมอคอ
มอบรางวัลให้ พี่น้องได้รางวัล
ก็แล้วแต่เขาพี่แม็กนี่มีสตังค์
วันนี้มีรางวัลพิเศษปีนี้นะครับ ทางเสียเอ็มเพิ่นมอบ สัตว์ซี่เท่าให้พี่น้องมั่วตัวหนึ่ง
สิใจยามไหนก็ได้
ไปจีบน้องต้นตาลอยู่น้องต้นตาลจะมาอยู่ไปหว่านไว้แล้ว
อันบ่ได้มั่วตัวนี้ อ่านเลยอ่านเลย อันนี้คือ
น้องจะปลดทหารเดือนเมษาพอดีเลย
จักรยานไฟฟ้านะครับ
แต่เทสดีมากเลยพ่อป้าคะแนนมาเต้นแถวนานี่แบบ
ใช่
รูปที่น้องคุณหนูโพสต์ไปนะ
สอบต
โอ้ย
ไม่เอา
ย่ำมันไปอยู่หมองนึงคือเก่าเหรอ
เอา ที่เอาอยู่อบตที่เอาพวกหลังว่า
ไม่เขาไม่เคยเข้าวงการหมอลำเขาไม่มีเพื่อนรู้จักในวงการหมอลำเลยได้พ่อ
เอาที่เก่าเอา
ไม่รู้จักใครในวงการหมอลำเลย
ตำบลที่เก้านะครับ
ไม่เอาพี่พีนั่น
ไอ้พี่
นี่คือรางวัล3
เหรอ
ใครอ่ะ
รางวัล
พี่พี
นะครับรางวัลรองนอกจากรางวัล
ซิงร้อยนะ
อ๋อ
ใหญ่ๆนะครับ
แล้วก็น้องพีที่เงาเสียงแบงค์สอนรามเนี่ยพอป้าดคือบอกครับเนี่ยพ่อ
ต่อไป รางวัลใหญ่นะครับ รางวัลที่ 2เครื่องซักผ้า
เสียงแบบ ลูกแหบแต่ว่าแบบน้องแบบ